สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด พฤษภาคม คุณได้ High Priestess เขาได้อัศวินถือถ้วยนะคะ วันนี้ก็ดีนะคะ เรื่องงานมีความมั่นคงนะคะ ได้รับโอกาสเป็นผู้นำ มีความน่าเชื่อถือนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ดีค่ะ มีวุฒิภาวะมากขึ้น สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกนะคะของคนรักได้ดีขึ้น แฟนได้อัศวินถือถ้วยก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ ราบรื่น ได้รับผลประโยชน์ที่ดีขึ้น ความก้าวหน้าต่างๆ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงการหันหน้าเข้าหากันนะคะ การกลับมาคืนดีกัน Wedding นะคะ Opportunity วันนี้โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตทั้งคู่ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรัก Wedding ก็หมายถึงคุณสองคนมีความเป็นคู่กันนะคะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มีความจริงใจนะคะ เขาขี่ม้าถือถ้วยเข้ามาก็คือเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็ Wedding เนี่ยก็หมายถึงความสัมพันธ์นี้มี potential ที่จะสามารถสานต่อถึงขั้นแต่งงานกันได้ค่ะ